สายที่3ครับเป็นสายของน้องต้อมพุธพาหลอนครับนะฮะเรื่องนี้น้องต้อมบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่ชายเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วนะครับเกิดขึ้นที่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสานนะครับน้องต้อมให้ชื่อเรื่องว่าของจากวัดครับน้องต้อมอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับน้องต้อมครับ
อ่าครับสวัสดีครับพี่ต้า
สวัสดีครับน้องต้อมแหมเสียงดังฟังชัดเสียงหล่อเสียงหล่อไม่แพ้น้องอาร์ตเลยบอกแบบนี้เลย
ครับ <laughs> ครับผมเป็นพี่น้องครับผมคานตามกันมาครับผมครับกับลูกอาร์ต
ฮะ อ๋อเป็นพี่น้องคานตามกันมาใช่ไหมถ้างั้น
<laughs> หยอกหยอกครับผมหยอกหยอก
หยอกใช่ไหมพี่นึกว่าพี่จะคานนำหน้ามาก่อนเลย
<laughs> ครับ <laughs> เออเอาจริงน้องน้องอาร์ตหล่อจริงฮะหล่อจริงๆกับช่องช็อคทูไนท์ของน้องอาร์ต
เออ ถ้าใครเห็นก็พูดได้คำเดียวเลยว่างานดีนะครับ
ใช่งานดีครับผมเสียงหล่อมากหล่อจริง
<laughs> น้องต้อมโทรจากที่ไหนครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ลาดพร้าว71ครับผมพี่ต้าครับ
อ่าครับผมร้อนเหมือนกันใช่ไหมร้อนเหมือนน้องอาร์ตเลยใช่ไหม
อ่าก็โอเคฮะพอได้อยู่วันนี้
อ๋อพอได้อยู่ใช่ไหม
พอได้อยู่ไม่ร้อนมากครับผมครับ
ครับน้องต้อมครับเข้าเรื่องของเราครับเรื่องของจากวัดครับเกิดขึ้นกับพี่ชายเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วนะฮะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวภาคอีสานเรื่องนี้เป็นยังไงเชิญน้องต้อมเลยครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับถ้าเกิดใครฟังใครเคยเรียนที่มหาลัยเนี่ยฟังปุ๊บจะรู้ปั๊บเลยนะ
อื
เพราะแต่ก่อนฟัง
ม
มหาลัยฝั่งมหาลัยเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่งพี่ต้ามันจะมีทั้งฝั่งเก่าแล้วก็ฝั่งใหม่
ครับ
อ่าฮะ ผมเคยไปเล่าที่หนึ่งพี่เล่าแป๊บเดียวแหละมีคนรู้เลยว่าอ๋อมหาลัยนี้นี่เอง
โอ้ย
เดี๋ยวลองมาฟังดูแล้วกันครับพี่ต้าอือฮึ
งั้นบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าถ้าใครรู้อย่าพิมพ์บอกนะ
ครับผมแต่เรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวกับมหาลัยพี่ต้ามันไม่ได้เกี่ยวกับมหาลัยเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการกระทำบางอย่างของพี่ชายผมละกันกับเพื่อนของแก
เออเอาแค่รู้พอ อ๋อเหรอ อ่ะได้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับ ครับผม เรื่องนี้ชื่อว่าของจากวัดนะพี่ต้า
อืม
ก็ตามต่างจังหวัดเนี่ยเวลาที่เราจัดงานขึ้นบ้านใหม่งานศพงานทำบุญบ้าน เวลามีชาวบ้านมีแขกมาร่วมงานกันเยอะเนี่ย
ครับ
ก็มักที่จะยืมจานชามแก้วเนี่ยเหยือกใส่น้ำมาจากที่วัด
อืม
อ่าครับไม่รู้ว่าทางบ้านพี่ต้าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
เคยเคยเคยทำ
ตามต่างจังหวัดนะพี่
เคยทำ
เออใช่ครับผมครับพอเสร็จงานเนี่ยก็มักจะที่จะคืนไอ้พวกข้าวของเหล่านี้ให้กับที่วัดไป
อืม ใช่
อย่างเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากเนี้ยก็เช่นกันครับผมแต่ว่าจะยืมอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังดูแล้วกันครับพี่ต้าครับ
อืม ได้ครับ
อ่าย้อนกลับไปประมาณสัก20ปีกว่าๆครับพี่ต้าเป็นเรื่องราวที่พี่ชายผมเนี่ยได้ไปประสบพบเจอมาสมัยที่เรียนที่มหาลัยแห่งหนึ่งแล้วกัน
อืม ครับ
ทางภาคอีสาน
อืม
มหาลัยเนี่ยก็จะมีทั้งฝั่งเก่าแล้วก็ฝั่งที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับ
ครับ
ฝั่งเก่าเนี่ยพอตกตอนคืนเนี่ยอากาศก็จะเงียบแล้วก็วังเวงมาก
อืม
แต่บ้านพักนักศึกษาทางแถบนั้นเนี่ยราคาจะถูกมากครับพี่ชายผมเนี่ย พอจบปีหนึ่งออกจากหอในนะครับ
อืม
ก็ไปเช่ากับเพื่อนกันอยู่ที่นั่นด้วยกันสองคนแถวนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมขอตั้งชื่อว่าพี่จวดแล้วกัน
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยตอนเรียนนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องการทำกิจกรรมการพัฒนาท้องถิ่นท้องที่พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไปตามต่างจังหวัดไปชนบทเล็กๆไปซ่อมโรงเรียนไปพัฒนาวัด
ครับ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้พี่ต้าเวลาที่เราไปสถานที่แบบเนี้ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยเข้ามาด้วย
อืม
ครับแอลกอฮอล์เนี่ยมันเกิดจากพอเวลาที่ไปแบบไปบางพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเห็นพวกนักศึกษาพวกนี้ขยันว่ะชอบใจกัน
ครับ
ก็จัดงานกันครับผมล้มวัวล้มควายเนี่ยแล้วก็มีการต้มเหล้าอ่ะพี่ต้า
อืม ครับ
ต้มเหล้าเนี่ยมาเลี้ยงพวกนักศึกษาพวกนี้กันด้วย
ครับ
ครับ พอขึ้นปีสองพี่ต้าคราวเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของพี่ชายผมกับพี่จวดและที่จะต้องช่วยพวกเด็กปีสามกับเด็กปีสี่เนี่ยเตรียมงานกัน
ครับ
พวกพี่ปีสามเนี่ยก็ใช้ให้พี่ชายผมกับพี่จวดเนี่ยไปหาเสื่อมาครับ
อืม
ไปหาเสื่อมา เพื่อที่จะเตรียมพิธีรับน้องใหม่กัน
ครับ
ซึ่งเสื่อที่ว่านี่แหละครับพี่ต้ามันเป็นเรื่องราวของเรื่องเรื่องนี้เลยครับ
อืมๆ
ครับเสื่อต่างจังหวัดเนี่ยมันจะยาวกว่าเสื่อบ้านปกตินะพี่ต้านะมันจะยาวๆหน่อยนึงอะประมาณสัก2-3 เมตรได้อะ
อ๋อม้วนใหญ่ๆม้วนใหญ่ๆเวลาม้วนแล้วม้วนมันจะใหญ่มากอืมๆ
อือหือ ใช่ม้วนใหญ่ๆพี่ต้า ลองนึกถึงเสื่อที่วัดน่ะเสื่อต่างจังหวัดนะพี่จะเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ยาวๆอ่ะเสื่อตามวัดน่ะ
อืม
ครับแต่คราวเนี้ยมันต้องใช้เยอะมันต้องใช้เยอะมากเลยก็แบบปูให้พวกรับน้องใหม่กันประมาณนั้นน่ะ
ครับ
คราวเนี้ยไปขอที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแกมีแค่ประมาณสัก4-5 ผืนเฮ้ยไม่พอว่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านแกก็เลยแนะนำเนี่ยให้ไปเอาที่วัดสิมีเยอะ
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยก็พากันขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆกันไปนะครับไปขอเสื่อที่วัดกัน
ครับ
เจอหลวงพ่อท่านก็ยิ้มให้ แล้วก็บอกว่าอ่ะยืมได้นะ แต่ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยโยมทั้งสองคนเนี่ยต้องรีบเอามาคืน
อืม
ทั้งสองคนก็รับปากครับครับครับก่อนตอนนั้น ก็ตอนนั้นเนี่ยได้มาเป็น10 ผืนเลยพี่ต้าเป็นสิบสิบผืนเลยได้มากัน
ครับ
พี่ชายผมก็เป็นคนขับพี่จวดเนี่ยเป็นคนห่อเสื่อมา
อืมอืมอืม
มา ยกมาและก็เตรียมงานจัดงานรับน้องใหม่กันตอนนั้นนะครับ
ครับ
ก็เมาไมาเฮฮาตามภาษาครับพี่ต้าตามภาษาพี่ๆน้องๆกันน่ะที่นั่น
ครับ
บวกกับทั้งพี่ชายผมกับพี่จวดเนี่ยเป็นคนชอบดื่มครับก็สนุกสนานเฮฮาไปืนะครับ
อืม อ ม ครับ
จนกระทั่งพี่ต้าจนกระทั่งไอ้พิธีรับน้องเนี่ยมันจบไป
ครับ
เนี่ยทั้งคู่ก็ยังไปเที่ยวไปกินไปดื่มกับเพื่อนกับพี่กับน้องอยู่งั้นน่ะ
ครับ
จนกระทั่งทั้งสองคนเนี่ยพี่ต้า
อืม
ลืมครับผมลืมเอาเสื่อไปคืนที่วัด
เออ
หรือจะเรียกได้ว่าแบบไม่ได้สนใจก็ได้อ่ะ
ครับ
คือลืมที่ว่าพี่ต้าลืมเกือบเทอมเลยนะ
อุ๊ย
เกือบเทอมนึงเลยอ่ะ นานพี่ต้านานเลย
ลืมเกือบเทอมเลยเหรอ
ทั้งสองคนเนี่ย เกือบเทอมเลยพี่ต้าไอเสื่อที่เอามาจากวัดเนี่ยก็ไปกองกองกองกันอยู่ที่ตรงมุมห้องอ่ะ
เออๆครับครับเออ
ครับ นานเลยเอามากันเนี่ยก็เที่ยวเล่นกันลืมไปเลยฮะไม่ได้สนใจที่จะเอาเสื่อเนี่ยไปคืนที่วัดกัน
ครับ
กระทั่งวันหนึ่งครับพี่ต้ากระทั่งวันหนึ่งก็ พี่ชายผมเนี่ยจะชอบไปที่คณะ มนุษยศาสตร์ ส่วนพี่จวดเนี่ยแกชอบไปติดสาวตอนนั้นพี่จวดก็ติดสาวคณะวิทย์อยู่
เออ ครับ
อ่าฮะ ครับผมก็วันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่พี่ชายผมกำลังนั่งดื่มกับเพื่อนๆที่คณะมนุษยศาสตร์นะครับ
เออ ครับ
ก็มีเพื่อนคนนึงเนี่ยขับรถเครื่องเข้ามาที่กลางวงอ่ะแล้วก็บอกพี่ชายผมว่าเฮ้ย
อืม อืม
ไปหาที่บ้านมา แต่ที่บ้านเนี่ยเห็นไอ้พี่จวดเนี่ยมันนั่งอยู่ในบ้านมืด
เออ
ๆมันนั่งอยู่ในบ้านมืดน่ะไม่เปิดไฟนะครับผมถามอะไรเนี่ยไอ้พี่จวดก็ไม่ตอบ
เออ เออ
ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้พี่จวด มันเป็น อะไรหรือเปล่าไปนั่งในบ้านมืดๆมันพี่ชายผมก็เฮ้ยเอ้า ไอ้จวดเนี่ยมันไปที่คณะวิทย์นะมันติดสาวที่คณะวิทย์อยู่
เออ
ที่บ้านเนี่ยไม่มีใคร
เออเออ
ครับเพื่อนที่มาก็บอกเฮ้ยเห็นจริงๆเพราะตอนที่แบบว่าไอ้บ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผม
ครับ
พอเวลาส่องไฟรถเครื่องเข้าไปเนี่ยที่ชั้นล่างของตัวบ้านเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเฮ้ยเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของพี่จวดเนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน
เออ เออ
ครับ พอเห็นอย่างนั้นก็พี่ชายผมก็ หรือว่าไอ้จวดเนี่ยมันไม่ได้ไปที่คณะวิทย์วะ
เออเออ
ก็ตอนนั้นก็ไม่สนใจนะครับผมก็เสร็จอยู่แค่เนี้ย
ครับ
บทสนทนาก็จบอยู่แค่เนี้ยก็ไม่สนใจกันก็พากินเหล้าเมาไม้กันเหมือนเดิมครับผมครับ
อืม เออ
ก็รับกับเพื่อนๆที่คณะมนุษย์นั่นแหละพี่ชายผมคืนนั้นนะครับ
ครับ
พอตอนเช้ามาเนี่ย พี่ชายผมก็กลับมาที่บ้าน
อืม
ก็ขออธิบายลักษณะของบ้านหลังนี้หน่อยครับผมที่อยู่ด้วยกันสองคนกับพี่จวดเนี่ย
ครับ ครับ
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับพี่ต้าแล้วก็มีห้องกว้างๆกับห้องน้ำด้านหลังอ่ะแค่นั้นเอง
อืม ครับ
พอจอดรถเครื่องหน้าบ้านเนี่ยเข้ามาข้างในก็ต้องแปลกใจครับผม
อา
เสื่อที่ยืมมาเนี่ยก็จะถูกกองกันอยู่ที่มุมห้องด้านในสุดนะครับ
ครับ
กองเป็นตั้งๆเลยตรงนั้นน่ะ
อืม
และที่กลางห้องตอนนี้พี่ต้ามันมีร่างของคนคนนึงเนี่ยถูกเสื่อพี่ต้าม้วนไว้อยู่ด้านใน
เฮ้ย
ครับ
เออ
ที่รู้ว่าเป็นร่างคนก็เพราะว่ามันมีเท้าอ่ะพี่ต้าของใครบางคนเนี่ยยื่นออกมานอกเสื่อ
มีเท้ายื่นออกมานอกเสื่อเหรอ
ครับผม
เออเออ
ก็ลองนึกถึงนะสภาพแบบว่าแบบมีเสื่อมันม้วนร่างใครบางคนอยู่ในนั้นน่ะแล้วก็มีเท้าออกมาเนี่ยยื่นออกมานะครับ
ครับ
พี่ผมก็เฮ้ยใครวะ
เออ
ก็เลยไปดึงเสื่อนี่ออกนะครับผมดึงเสื่อนี่ออกมา
ครับ
จนไอ้ร่างเนี้ยมันกิ้งออกมาและก็พบว่ามันคือพี่จวดครับผม
เฮ้ย
ยังไม่ตายนะครับผมตอนนั้นพี่จวดยังไม่ตายนะครับ
อ้าวเออแล้วเขา
ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วไปเล่นพิเรนทร์อะไรไปนอนในเสื่อ
ครับแกไปเล่นพิเรนหรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะทำให้แกเนี่ยไปอยู่ในเสื่อม้วนเนี้ย
เออ ครับ
แต่พี่จวดเนี่ยที่ออกมาเนี่ยคือออกมาในสภาพแบบว่าเมาไม้อ่ะพี่ต้า
โอ้ยเออเออ
ออกมาในสภาพแบบเมาไม้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
ครับ
พอกิ้งออกมาเนี่ยแกก็หันมามองพี่ชายแบบผมเคืองๆอ่ะมองแบบเคืองๆอ่ะเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยมาปลุกกูทำไมวะ
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถามพี่ชายผมว่าเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ครับ
พี่ผมก็ตลกอ่ะ
เออ
อุตส่าห์ช่วยให้ออกมาจากเสื่อน่ะแล้วก็หันมาเหมือนกับว่าจะโมโหอะไรเงี้ย
เออ ครับ
พี่ผมก็เลยถามกลับไปว่าเฮ้ยไอ้จวดมึงหนาวเหรอถึงเอาเสื่อเนี่ยม้วนตัวเองไว้
เออ เออเออ
คือตอนนั้นน่ะคิดว่าพี่จวดเนี่ยน่าจะเมาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาเสื่อม้วนห่อตัวเองเอาไว้อารมณ์เหมือนหนาวอ่ะพี่ต้า
ครับ
ฮะ พี่ผมก็เลยถามไปเล่นๆอย่างเงี้ยตอบกลับไปอ่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นอ่ะพี่จวดแกพี่จวดเนี่ยแกไม่ตลกนะแกลุกขึ้นมาแกสะดุ้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มองซ้ายมองขวาน่ะ
ครับครับ
มองซ้ายมองขวาแบบตื่นๆนะฮะแล้วก็ถามพี่ผมว่าเอ้าเฮ้ยมึงเพิ่งกลับมาเหรอ
เออ
พี่ผมก็บอก คือเหมือนกับว่าพี่จวดเนี่ย เหมือนกับงงนะว่า อารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ย เหมือนกับเมื่อคืนเนี่ยมึงอยู่กับกูนะ เมื่อคืนเนี่ยกูจำได้เหมือนมึงเนี่ยอยู่กับกู
เออ นั่นสิ
แต่ไปไปมาๆเนี่ยเอากลายว่าเอามึงไปนอนข้างนอกมาเหรอแล้วมึงเพิ่งกลับมาเหรอเพิ่งกลับมาเมื่อเช้าเหรอ
เออ เออ
พี่ผมก็บอกว่าแต่ก็ไม่สนใจตอนนั้น <laughs> ไม่สนใจก็เตรียมอาบน้ำอาบท่าเข้าเรียนตอนเช้า
ครับ
ก็จะมีแต่พี่จวดกันนี่แหละนั่งมึนๆอยู่คนเดียวอ่ะนั่งมึนอยู่คนเดียวเลยอะไรวะอะไรวะอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออเออ
ครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยผ่านไปไม่กี่วันนะครับผมพี่ชายผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอีกคณะหนึ่ง
อืม
ก็ไปเที่ยวอีกคณะหนึ่ง
อืม
ก็ประมาณ5วันได้ที่ไปเที่ยวกันนะครับผมประมาณ 5วันได้
ครับ ครับ
กลับมาที่บ้านหลังเนี้ยตอน4 ทุ่ม
อืม
กลับมาที่บ้านหลังเนี้ยตอน4 ทุ่มก็มีน้องๆขับรถเครื่องเนี่ยมาส่งที่หน้าบ้าน
อืม
พอส่งเสร็จเนี่ยเขาก็กลับรถเครื่องเนี่ยกลับไปดื่มกับเพื่อนๆต่อกัน
ครับ
พอพี่ผมมายืนที่หน้าบ้านเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยบ้านทั้งหลังเนี่ยไฟมันปิดอยู่
อืม
แสดงว่าในบ้านเนี่ยต้องไม่มีคนอยู่แน่ๆเลย
ครับ
ไอพี่จวดน่าจะไปเที่ยวไปกินไปดื่มที่ไหนก็ไม่รู้
ฮะ
ครับ พอเดินเข้ามาในบ้านน่ะพี่ต้า
ครับ
คือคืนนี้มันจะสว่างหน่อยนึงนะเพราะว่ามันมีแสงของพระจันทร์เนี่ย
อืม
ส่องผ่านบานเกล็ดเข้ามาภายในตัวบ้าน
ครับ
และพอสังเกตดีๆเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ย มันมีวัตถุบางอย่างพี่ต้าอยู่ที่กลางห้อง
เออ
มันมีวัตถุบางอย่างที่กลางห้อง พอมองดีๆเนี่ย มันคือเสื่อที่กำลังม้วนห่อร่างร่างหนึ่งอยู่ครับพี่ต้า
เฮ้ย
เหมือนเดิมเลย
เห็นขาโผล่มาเหมือนเดิมเลยเหรอ
ครับผมครับเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นตอน4 ทุ่ม
เออ
พี่ผมก็คิดว่าอ๋อไอ้จวดมึงเอาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก็จะหายใจไม่ออกหรอก
ครับครับ
ก็ตามภาษาเพื่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่ผมเนี่ยก็เอาเท้าเนี่ยไปเตะเบาๆ
เออ
เตะที่เสื่อเนี่ยเบาๆเนี่ยเตะที่ร่างเนี่ยเบาๆล่ะ
ครับ
กะว่าจะปลุกไอ้พี่จวดเนี่ยให้มันตื่นขึ้นมา
อืม
พอเตะเสร็จเนี่ยร่างนั้นก็นิ่งครับพี่ต้า
อืม
ก็อ่ะนิ่งใช่ปะแกก็เลยคำหาสวิตช์ไฟนะครับผมแต่สวิตช์ไฟที่จะเปิดอันเนี้ยมันเป็นสวิตช์ไฟที่อยู่หน้าบ้านนะครับ
เออ
สวิตช์ไฟหน้าบ้าน
อ๋อ เออ
ถ้าสวิตช์ไฟในบ้านเนี่ยคือต้องเดินเข้าไปข้างในอีก
ครับ
<coughs> ก็อ่ะพอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟหน้าบ้านติดขึ้นมานะครับผมก็ส่องสว่างเนี่ยพอที่จะมองเห็นอะไรข้างในนั้น
อืม ครับ
<coughs> ครับ โทษนะครับพี่ต้า
ไม่เป็นไรครับ
คราวนี้อ๋อโอเคพอไฟหน้าบ้านมันสว่างขึ้นมาอ่ะโอเคพอจะมองออกแล้วคราวนี้พี่ผมเนี่ยก็เตรียมที่จะเงื้องเท้าเนี่ยเตะอีกรอบหนึ่งตอนนั้น
อืม อืม
กะเตะอีกรอบหนึ่งไม่ตื่นใช่ไหมอ่ะเตะอีกรอบหนึ่ง
เออ
ระหว่างที่แกเงื้องเท้านี่จะเตะพี่ต้า
เออ
เสียงหมาพี่ต้าหอนขึ้นมาแบบอยู่ๆก็หอนขึ้นมาครับ
เออ
หอนขึ้นมาแบบว่าระยะประชิดเลยนะพี่ต้าอยู่หน้าบ้านตรงนี้นี่เองอะหมาน่ะ
คือหมายถึงว่ามันรวมตัวกันหอนขึ้นมาเลยเหรอ
ครับผมประมาณ 2-3 ตัวได้ตรงนั้นตรงหน้าบ้านพี่ต้า
เออ เออ เออ
อยู่ๆก็มาหอนตรงนั้นน่ะ พี่ผมก็เฮ้ยแปลกว่ะอยู่ๆอากาศในห้องมันก็เย็นขึ้นมาเว้ยมันหนาวๆแปลกๆว่ะ
ครับ
ครับแล้วคราวเนี้ยพอมองดีๆอ่ะ ไอ้เท้าที่แบบว่ามันยื่นโผล่ออกมาจากนอกเสื่อเนี่ยครั้งเนี้ย เท้านั้นน่ะพี่ต้ามันมีแต่ดินแต่โคลนเนี่ยติดเต็มไปหมดเลย
อืม อุ้ย
มันเหมือนกับว่าใครบางคนที่อยู่ในเสื่อเนี้ยเหมือนกับไปย่ำโคลนย่ำดินอะไรต่างๆมาเนี่ยเปรอะเต็มไปหมดเลย
เออ เออเออ
ครับ
เออ
แกก็เลยเอ้ยอะไรวะไอ้จวดเหรอไอ้จวดมันไม่ใส่รองเท้าเหรอ
เออ
ด้วยความสงสัยคราวนี้ก็ไม่เตะละ ก็เลยทำเหมือนเดิมเลยครับผมก็ดึงเสื่อนี้ออกมานะครับ
ครับ ครับ อืม
ดึงเสื่อนี้ออกมา
อืม
พอดึงออกมานะคราวนี้พี่ต้า
อืม
ไอ้สิ่งที่กลิ้งออกมาจากเสื่อเนี้ย
ฮะ
มันไม่ใช่พี่จวดละ
ครับ
มันคือศพศพหนึ่งครับพี่ต้าศพของผู้ชายศพหนึ่งที่ออกมาในสภาพที่แบบขึ้นอืดพี่ต้าตาถลนแล้วลิ้นจุกปากออกมาเลย
เอ้ย เป็นศพเลยเหรออ่ะเอาเป็นศพเลยเหรอต้อม
ครับพี่ต้าเป็นศพเลยฮะเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเป็นศพเลย
อุ้ย
กลิ้งออกมาแทน
ครับ
วินาทีนั้นเนี่ยพี่ชายผมบอกว่าโอ้โหขนทุกเส้นเนี่ยจากปลายเท้ามัน ขึ้นมาเนี่ยยันหัวเลยฮะ
โอ้ยไม่ต่างอะไรจากพี่เลยตรงนี้อืมอืม
พอขึ้นยันหัวเสร็จเนี่ย ครับพอขึ้นยันหัวเสร็จเนี่ยมันไม่รออะไรแล้วพี่ต้ามันไม่รู้สติตัวเองแล้วว่าขามันไปก่อน
เออ
ขามันวิ่งออกไปก่อนหรือวิ่งออกไปนอกบ้านเลยพี่ต้า
เออ เออ
วิ่งออกมานอกบ้านแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ
ครับ
วิ่งไปแกก็วิ่งสุดชีวิตแกเลยหนีหนีหนีเต็มที่เลย
อืม
ก็วิ่งฝ่ามหาลัยฝั่งเก่าที่ผมเคยพูดตอนแรกไว้นะพอบ้านพี่ชายผมตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่มหาลัยฝั่งเก่า
อืม ครับ
มหาลัยฝั่งเก่าเนี่ยมันก็จะเงียบๆเปลี่ยวๆหน่อยเนาะก็วิ่งฝ่ามาตรงนั้นน่ะเงียบๆเปลี่ยวๆอะแหละ
อ่า
ออกมาเนี่ยออกมาได้ประมาณสัก หลายเมตรอยู่เหมือนกันแหละออกมาเพื่อที่จะมาหาบ้านเพื่อน
ครับ ครับ
บ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้สุดตรงนั้น
อ่า
ไปหาบ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้สุด
ครับ
พอมาถึงบ้านหลังเนี้ยก็มาเจอเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนนะครับผมที่บ้านหลังนั้นเจอพี่ชายผมก็รับรักบอกเลยว่าเฮ้ยเจอผีหลอกว่ะเจอผีหลอกว่ะ
อืม อืม
มาบอกอย่างเงี้ยเพื่อนที่อยู่ด้วยกันสองคนตรงนั้นน่ะ พอได้ยินพี่ชายผมพูดก็บอกเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อน
อืม
มึงค่อยๆพูดค่อยๆมีตั้งสติก่อน
อืม
ครับ
อืม
พี่ผมก็ค่อยๆตั้งสตินะฮะก็ค่อยๆใจเย็นลงใจเย็นลง ระหว่างที่กำลังแบบตั้งสติใจเย็นลงเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่ต้า
ครับ
มันมีคนคนหนึ่งพี่ต้าเดินออกมาจากในบ้านหลังนั้นเดินออกมาจากในห้องในบ้านหลังนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อมมันเป็นคนเหรอ
เป็นคนครับผมเดินออกมาจากในบ้านหลังนั้นและคนคนนั้นพี่ต้าก็คือพี่จวดที่หายไปจากบ้านหลังเดิมของตัวเอง
บ้าต้อม
ครับพี่จวดเนี่ยหนีมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
เฮ้ย
นึกออกนะพี่ต้านะ
นึกออก
เหมือนว่าอ่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบางอย่างกับพี่จวดนี่แหละทำให้พี่จวดเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเพื่อนหลังนี้เหมือนกัน ครับ
โอ้ยเออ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 
พี่ต้า เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะฮะ
ได้ได้
พอพี่จวดออกมาเนี่ยพี่จวดก็พูดว่าขอหยาบหน่อยแล้วกันตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรครับเชิญเลย
จวดออกมาแล้วก็บอกว่า แม่งให้มันเจอซะบ้าง
เฮ้ย
พี่จวดออกมาว่าอย่างเงี้ย
ทำไมพูด ทำไมพูดคำนี้อ่ะ
เหมือนกับว่าพี่จวดเนี่ยด่าพี่ชายผม
นั่นดินั่นดิทำไมพูดคำนี้อ่ะ
เหมือนด่าอะไรประมาณนั้นแม่งมันเจอซะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอพี่ผมเนี่ยตั้งสติได้แกก็ถามเอ้าไอ้จวด มึงมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ครับ
พี่จวดแกก็บอกว่าอ้าว กูก็เจอผีหลอกมาแบบมึงนั่นแหละ วิ่งมาแบบมึงเดะเลย
โอ้
มึงวิ่งมาท่าไหนกูวิ่งมาเหมือนมึงเดะเลย
ย อืม
ครับ พี่จวดเนี่ยเล่าว่าตอนที่พี่ชายผมเนี่ยไปเที่ยวมา เมื่อวันก่อน5 วันนะฮะ
ครับ
ที่ไปเที่ยวมา5 วันก่อนเนี่ย
เออ
คือพี่จวดเนี่ย ก็กลับมาที่ห้องมานอนที่ห้องหลังเนี้ยก็เหมือนทุกครั้งเลยฮะ กลับมานอนเนี่ยที่ห้องหลังเนี้ยเหมือนทุกครั้งเลย
เออ
ระหว่างที่พี่ชายผมไม่อยู่นะครับผมก็กลับมานอนตามปกติแหละ
ครับ
พี่จวดเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยหลับไปนานแค่ไหนไม่รู้
เออ
หลับไปนานแค่ไหนไม่รู้อยู่ๆแกก็รู้สึกว่าระหว่างที่แกกำลังเมาๆอยู่ฮะกำลังแบบมึนๆกงๆอยู่แกเนี่ย
อืม
ระหว่างนั้นเองพี่ต้าแกรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อยู่ๆเนี่ยมันอึดอัดจังวะ
ครับ
มันอึดอัดจังวะ พอแกลืมตาขึ้นมาพี่ต้าตอนนี้พี่จวดเนี่ยเข้ามาอยู่ในม้วนเสื่อแล้วครับผม
อืม โอ้ยอะไรวะเนี่ยต้อม
ครับพี่จวดเนี่ยเข้ามาอยู่ในม้วนเสื่อแล้วแกก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันม้วนเสื่อนี่ว่าแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ต้าลองนึกถึงลักษณะเหมือนคนโดนผีอำอ่ะแกขยับเขยื้อนขึ้นตัวอะไรไม่ได้เลยตอนนั้น
เออ เออ
แกสั่นสั่นสั่นอยู่เนี่ยในเสื่อเนี่ยแกทำได้แค่นั้นเอง
ครับ
แกขยับอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
คือตอนนั้นแกบอกว่าโอ้โหเฮ้ยมันส่างเมาแล้วว่ะไอ้ที่กินมาตั้ง 3-4 วันก่อนทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันหายเรียบหมดเลยไม่มีอาการเมาค้างอยู่ในหัวเลยตอนนี้มันเฮ้ยมันส่างว่ะ
เออ ครับ
เหงื่อแตกซกเลยตอนนั้นเลย
เออ
และเราในระหว่างที่แกกำลังตื่นตกใจอยู่ในห่อเสื่อพี่ต้าไอ้ด้านนอกที่แกได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้พี่ต้ามันเป็นเสียงคนคุยกัน
ครับ อืม
มันเป็นเสียงคนคุยกันนะครับผมและก็มีเสียงบทสวดกุศลธรรมมาเนี่ยดังขึ้นมาเลย
โอ้ย
เป็นเสียงบทสวดมนต์ในงานศพดังขึ้นมาเลยครับ
เออเออเออ
สักพักน่ะพี่ต้าไม่ใช่พี่จวดรู้สึกเลยว่าเฮ้ย
ครับ
มีคนเนี่ยมายกที่หัว
อืม
แล้วก็มายกที่เท้าขึ้น
เว้ย
ที่กลางลำตัวก็ยกขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม
โอ้ย
ยกแกขึ้นมาเนี่ยยกแกขึ้นมาเนี่ย วางตัวของแกเนี่ย
เออ
ลงอะไร ลงบนอะไรบางอย่าง
เออเออ
วางตัวแกเนี่ย ลงอะไร ลงบนอะไรบางอย่างแล้วกันที่แกมองไม่เห็นตอนนั้นนะครับผมเพราะว่าถูกเสื่อเนี่ยมันม้วนห่ออยู่
ครับ
พออยู่สักพักเนี่ยแกรู้สึกว่ามันมีเสียงดังแบบแป๊ะแป๊ะแป๊ะขึ้นมาแล้วสักพักเนี่ยเฮ้ย มันแปลกกว่าตรงนี้ว่ะเฮ้ยมันร้อนว่ะ มันร้อนมาสักพักเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันร้อนจริงว่ะตรงเนี้ยไม่ไหวแล้วว่ะร้อนว่ะ
เออ
สักพักเนี่ยแกก็เลยเฮ้ยมันร้อนมากอารมณ์เหมือนกับเหมือนจะหนีตายอ่ะพี่ต้ามันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแกก็เลยพยายามที่จะตะเกียกตะกายออกมาจากไอ้ห่อเสื่อนี้ให้ได้อ่ะ
เออ ครับ
พยายามจะดิ้นออกมาดิ้นออกมาเนี่ย
ครับ
สักพักพอดิ้นออกดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยเฮ้ยดิ้นได้แล้วว่ะเฮ้ยเริ่มขยับตัวได้ละ
เออ
พอแกขยับตัวได้เนี่ยจังหวะแรกที่แกทำเลยพี่ต้าคือม้วนตัวเนี่ยออกมาจากห่อเสื่อนี้ให้ได้
เออ
กลิ้งออกมาครับผมกลิ้งออกมาจากห่อเสื่อเนี่ย
ครับ
พอกลิ้งออกมาจากห่อเสื่อพี่ต้าสิ่งที่แกเห็นตอนนั้นน่ะก็บอกโอ้โหมันโทษนะพี่ต้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อืม เออ
คือออกมาเนี่ยคือแกเห็นเลยว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแท่นเป็นเหมือนกับเชิงตะกอนเผาศพสมัยก่อนครับพี่ต้า
โอ้ย คือ
ครับ
คือพี่จวดเนี่ยโดนยกหัวเท้าแล้วก็ลำตัว
มาเผาครับผม
ขึ้นไปวางบนเชิงตะกอนเหรอ
ครับ โดนยกขึ้นมาเนี่ยเอามาเผาที่เชิงตะกอนแต่พี่จวดมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอเชิงตะกอนเนี่ยแกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะไม่คุ้นตาเลยมันอยู่ตรงไหนของบ้านมันอยู่ตรงไหนของมหาลัยวะ
เออ
และรอบๆนั้นน่ะพี่ต้าสิ่งที่พี่จวดเห็นก็คือมันมีร่างของคนครับพี่ต้าเป็นสิบสิบคนเลยนะตรงนั้นเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นห้างเป็นร่างแห้งๆกลางๆนะครับผม
เออ
ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยล้อมรอบไอ้ตรงบริเวณที่แบบว่าเป็นเชิงตะกอนตรงเนี้ย
เออ
แล้วก็มองพี่จวดเนี่ยหน้านิ่งๆคือมองหันมาเป็นทางเดียวกันเลยนะครับ
ครับ เออ
จากนั้นก็ยิ้มแสยะออกมาแล้วก็ค่อยหัวเราะขึ้นมานะครับ
เออ
<laughs> หัวเราะออกมาแบบเนี้ย
เออ
พร้อมกันเลย เท่านั้นแหละครับผมพี่จวดเหมือนพี่ชายผมเละเลยฮะขามันไปก่อนเลยครับ
โอ้ย
ขามันวิ่งออกไปก่อนเลย
เออ
วิ่งออกไปก่อนเลยและระหว่างที่วิ่งออกมาเนี่ยฝ่าความมืดเนี่ยมันออกมาเนี่ยพี่จวดได้ยินเสียงบทสวดมนต์กุศลธรรมมาเนี่ยดังไล่หลังแกมาน่ะ
โอ้ โห เออเออเออ
ครับ ก็ระหว่างที่วิ่งมาเนี่ยพี่ต้าบอกว่าพี่จวดบอกว่ามันงงอย่างหนึ่งก็คือมันแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเหมือนกับมืดๆน่ะตรงนั้นน่ะมันมืดๆนะ
อืมอืม
มันเป็นแบบมืดๆพอวิ่งฝ่าความมืดนี้ออกมาเนี่ยแกมาโผล่ที่มหาลัยฝั่งเก่าที่ผมบอกตอนแรกเลย
เออ
มันมาโผล่ที่มหาลัยฝั่งเก่าได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไอ้แท่นนั้นน่ะแท่นเผาศพตรงนั้นน่ะเชิงตะกอนตรงนั้นน่ะแกบอก มันตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะแล้วโผล่มาตรงไหนวะเนี่ยวะ
โอ้ยเออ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 
พอโผล่มาเสร็จปุ๊บเห็นว่ามันเป็นมหาลัยฝั่งเก่าอ่ะโอเคเข้าใจได้ก็เลยวิ่งมาที่บ้านเพื่อนหลังนี้แหละ
ครับ
พี่จวดน่ะเล่าให้ฟังว่ามันแปลกอย่างหนึ่งนะแต่มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ที่บอกว่าไฟมันเผาร่างแกเนี่ย
เออ
แกรู้สึกว่ามันร้อนนะแต่มันแปลกก็คือมันไม่มีแผลนะพี่ต้ามันไม่มีแผลไฟไหม้ตรงนั้นเลย
เออ ครับ
ที่กลางหลังแกก็ไม่มี
อืม
แต่มันร้อนตอนนั้น
อืมอืม
ครับ คือจะ พี่จวดเนี่ยเจอหนักกว่าพี่ผมอีกเจอโหดกว่าเยอะเลย
เออ เออ
ครับพี่ต้า อ่ะทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มมองหน้ากันละทั้งพี่จวดแล้วก็พี่ชายผมเนี่ย
เออ ครับ
แล้วก็ พากันตกลงครับผมว่าแน่นอนแหละไอ้เรื่องสยองขวัญที่มันเกิดขึ้นกับแกสองคนเนี่ยมันน่าจะมาจากเสื่อที่ยืมมาจากที่วัดนี่แหละ
เออ
ครับตอนเช้าเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆทั้งคณะเลยนะครับผมไปเอาเสื่อที่บ้าน แล้วก็นำไปคืนกับหลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยให้กับหลวงพ่อท่านฟัง
อืม
ท่านก็ยิ้มเหมือนเดิมเลยครับตลกฮะชอบใจเลย
เออ
ก็บอกว่าอ่ะเป็นไงล่ะ โอ้ก็จะมาคืนเนอะ
เออ
เออแกก็ว่าอย่างเงี้ยดีนะที่เขาทำแค่เนี้ย
อืม เฮ้ย
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเคยมีนะ
เออ
เคยมีคนที่ไม่นำเสื่อเนี่ยมาคืนที่วัด
อา
และคนคนนั้นพี่ต้าถึงกับต้องเสียชีวิต
โอ้โฮถึงกับเสียชีวิตเลยเหรอ
คือโดนเสื่อเนี่ยม้วนห่ออยู่ในร่างกายพอเปิดออกมาเสร็จพบเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับศพแข็งๆอ่ะมือแบบหงิกงออยู่ในเสื่อห่อเนี้ย
โอ้โฮ
ในสมัยก่อนนะครับผม
อืม
ครับ
อือๆๆ
ก็หลวงพ่อท่านก็ได้แต่บอกว่าเออมันก็ดีนะที่เขาทำแค่เนี้ยดีละดีละ
ครับ
ก็คือเสื่อในวัดที่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้ห่อศพ
ใช่
ห่อศพส่วนมากอะบางศพเนี่ยก็มักที่จะ ห่อไว้แล้วก็เผา แบบเชิงตะกอนน่ะแล้วก็
อืม อืม
เผาเสื่อกับศพเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย
ใช่
บางศพก็อาจจะวางไว้เฉย
อืม
บางศพพอวางไว้เฉยเสร็จปุ๊บเนี่ยพอไม่ได้ใช้เสร็จอาจจะทำความสะอาดแล้วก็มาเก็บไว้เอาไว้ใช้ในวัด
อา
เหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นอ่ะพี่ต้า
ครับ
เสื่อทุกผืนเนี่ยมันก็เลยมีเจ้าเข้าเจ้าของของตัวเองทั้งนั้นเลย
เออเออจริงจริง
พระท่านถึงได้บอกไงว่าเสร็จแล้วเนี่ยให้รีบนำมาคืนครับ
อื้อฮือ
และนี่ก็คือเรื่องราวของจากวัดครับพี่ต้าในค่ำคืนนี้ครับผมครับ
โอ้โฮน้องต้อมสุดๆเลยอะคือพี่จะถามอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามความเชื่อของโบราณไม่ใช่ความเชื่อสิมันคือสิ่งที่คนโบราณสมัยก่อนเขาทำกัน
อ่า
ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีศพมีคนตายเนี่ยเขาจะใช้เสื่อเนี่ยห่อกัน
ครับ ครับผมพี่ต้า
แล้วก็จะไปเผาตามเชิงตะกอนหรืออะไรอันนั้นก็สุดแท้แต่
ครับ
อย่างที่น้องต้อมบอกครับก็คือ เนื่องด้วยเสื่อเนี่ย มันยังสามารถที่จะใช้งานต่อได้
ครับ
ต่อให้มันมีการทำความสะอาดแล้วก็ตาม แต่ในเมื่อของที่มันยังใช้ได้อยู่อย่างเช่น
ครับ
พี่ยกตัวอย่างไงดีล่ะ ถังสังฆทานก็ได้ ถังสังฆทาน
อาครับผม
เวลาเราไปทำบุญเนี่ยก็จะมีสังฆทานที่อยู่ในถังใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ครับ ครับ
พอหลังจากที่พระท่านเนี่ยเอาของจาก สังฆทานเนี่ยออกจากถังเนี่ยถังมันก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ ตักน้ำบ้างนู่นนี่นั่นกันบ้างคือถ้าผมว่าทุกคนน่าจะเห็นแหละในวัดอ่ะเห็นแน่ๆว่าเขาใช้ถังสังฆทานในการใช้งาน
ครับผม ครับ
เหมือนกันครับเสื่อเหมือนกันโอเคมัน
ใช่ครับพี่ต้า
จะเรียกว่าไงดีล่ะ มันไม่ใช่ศพมันไม่ใช่ศพแบบโอ้โหทุกศพจะมีน้ำเหลืองทุกศพจะมีคราบเลือดหรืออะไรบางศพก็เป็นศพแบบแห้งๆปกติธรรมดาทั่วไป
อา ครับผมครับอือฮึ
ซึ่งสมัยก่อนก็คืออ่ะผ้าชุบน้ำเช็ดนู่นนี่นั่นทำความสะอาด
ครับ
เสร็จปุ๊บอย่างที่น้องต้อมบอกครับบางที
อือฮึ
บางเวลาเนี่ยวัดมีการจัดทำบุญบ้างมีการจัดทำโน่นทำนี่บ้างก็จะเอาเสื่อพวกนี้ไปปูโดยที่
ครับ ครับ
ใครก็ไม่รู้หรอกครับว่าเสื่อเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีการใช้งานเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับผม
ก็คือการห่อศพนั่นเอง
ใช่ครับผมพี่ต้าครับผมครับ
โอ้โหแต่เรื่องนี้พอฟังน้องต้อมเล่าแล้วนึกภาพตามคือ พี่นึกไปถึงอย่างหนึ่งอะครับ
อามาครับ
พี่ว่าน้องต้อมน่าจะเคยได้ยินคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยิน เวลาที่เราอะไปยืมของที่วัด
ครับ
นะครับแล้วไม่คืนวัด
อา
แต่ในกรณีของน้องต้อมเนี่ยคือไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะเก็บไว้เป็นเจ้าของแต่อาจจะด้วยความที่หลงหลงลืมลืมด้วยความที่วัยรุ่นด้วยอ่ะก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้อะไรแบบนี้แต่
ครับ อา ครับ อาครับ
ถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยของวัดถ้าไปยืมอะไรเนี่ยแล้วไม่ไปคืนวัดเนี่ยเขาเชื่อกันว่านะเชื่อกันว่าตายไปแล้วจะเป็นเปรต
ครับ อ๋อครับครับเออๆๆเข้าใจได้ครับพี่ต้าอือฮึ
เพราะว่าเขาถือว่าขโมยของวัด
ครับ เออ
แต่ส่วนนี้เนี่ยคือการยืมอย่างที่ผมบอกแหละว่า อย่างที่น้องต้อมเล่ามาทั้งหมดเลย ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเป็นเจ้าของแต่ด้วยความที่
ใช่ครับ
หนึ่งแหละวัยรุ่นด้วยแหละ
ครับพี่ต้า
สองเมา สาเหตุหลักๆผมว่าเมานี่แหละก็เล
อา ครับ
ยยาวเลยทีนี้น้องต้อมบอกโอ้โหเป็นเกือบเทอมได้กว่าจะ รู้สึกตัวว่า
เกือบเทอมเลยพี่ต้า
รู้สึกตัวว่า
อืมสองคนเนี่ย
รู้สึกตัวว่าจะต้องเอาเสื่อไปคืนวัดอะแล้วเจอเหตุการณ์นู่นนี่ต่างๆอะ
ครับ
แล้วพี่เชื่อได้เลยว่า เจ้าของเสื่อผืนนั้นคือศพ ที่พี่คนนั้นเขาเห็น
อ๋อครับใช่ฮะ
พี่ เชื่อแบบนั้นพี่เชื่อแบบนั้นน้องต้อม
ครับ อ่าครับครับ
โหน้องต้อมแบบ
อ๋อ
น้องต้อมกับน้องอาร์ตนี่อื้อหือสมกันแล้วที่เป็นพี่น้องกันนะคือแบบโอ้โห คู่ขี้สูสีการเล่าของน้องต้อมนี่คือแบบสุดยอดยกนิ้วให้อีกคนเลยครับน้องต้อมครับ
ครับขอบคุณครับพี่ต้าครับผมครับอุ้ย
ครับผม
สู้น้องอาร์ตไม่ได้เอาจริงถ้าเกิดความนิ่งนะผมว่าน้องอาร์ตมานิ่งกว่านิ่งนิ่งเยอะเลยผมชอบผมชอบผมยังชอบวิธีการเล่าของน้องอาร์ตเลย
อ่า น้องอาร์ตได้ความนิ่งและค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆแต่น้องต้อม
อ่าฮะ อ่า ใช่ใช่
เล่าด้วยน้ำเสียงที่น้องต้อมเล่ามาเรื่อยๆมันลุ้นตลอดลุ้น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 อยู่ตลอดสนุก สนุกจริงๆน้องต้อมสนุกจริง
ครับ อ่า ครับ ขอบคุณครับพี่ต้าครับผม
ๆได้
ผมเองก็เริ่มมาจากคนพูดไม่เก่งเหมือนกันพี่ต้าเริ่มจัดรายการมาแบบคนพูดไม่เก่งพูดไม่รู้เรื่องเลยอย่างที่คุยกับพี่ต้าเลยเอาจริงถ้าเกิดผมใครฟังดีๆนะผมยังงงคนผมพูดไม่รู้เรื่องจริง
เออ <laughs> <laughs> เฮ้ยแต่วันนี้สนุกมาก
เออ ใช่
แล้วก็พูดถึงการจัดรายการของน้องต้อมครับน้องต้อมครับใครที่อยากจะติดตามผลงานหรือติดตาม
ครับผมครับ อ่าฮะ ครับผม
ที่น้องต้อมทำอยู่เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ก็รายการพุธพาหลอนนะครับผมฮะออกอากาศทุกวันพุธเวลาสามทุ่มครับผม
อืม
เสร็จตอนไหนก็แล้วแต่ว่านักเล่าจะถ่ายทอดประสบการณ์กันเสร็จเมื่อไหร่ครับผมครับ
อืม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 
ส่วนมากควบคุมยากเหมือนกัน <laughs> อ่าฮะ
<laughs>
ครับ
ก็เรียกว่าก็ไหลไปตาม feeling ของนักเล่านั่นแหละ ตัวเรา
ครับผมใช่ฮะ
ตัวเราเองก็มีจินตนาการกับเรื่องเล่านั้นต่างๆด้วยมันก็เลยทำให้ไม่มีการกักไม่มีการเบรกเวลาอะไรต่างๆปล่อยไหลตามได้ตามสไตล์เลยเนาะได้ครับน้องต้อมวันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสกลับมาคุยกันอีกนะ
อ่า ครับผมครับพี่ต้ายินดีมากเลยครับพี่ต้าเป็นเกียรติมากเลยครับผมครับ
ได้ครับขอบคุณน้องต้อมมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ